คือพยายามแต่ง Swift ไม่ให้เป็นสปอร์ต เพราะมันไม่ใช่ Swiftsport ใช่ รู้สึกว่าแบบ ก็ก็เป็น Swift อะก็ทำให้มันเป็น Swift ดิไม่ได้แบบพยายามเปลี่ยนหน้าให้เป็นสปอร์ต เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นสปอร์ตทั้งๆที่เครื่องก็เครื่องพันสองเท่าเดิม อืม แล้วก็แบบเราก็ขับรถแบบ อ่ะรู้กัน <laughs> ครับแล้วก็ผมก็เลยแบบทำรถให้มันทนมือทนตีนอะใช้คำว่าทนมือทนตีนดีกว่าแบบ รับแรงที่เราจะซัดมันอะก็ไปทำช่วงล่างจุดเริ่มต้นคือเปลี่ยนช่วงล่างก่อนครับ แล้วรู้สึกว่าเออ มันก็โอเคนะ แต่มุดสิบล้อแล้วรู้สึกว่ามัน body roll อ่ะมันยังพอมีอยู่บ้าง ก็เลยต้องอัพสปริงเพิ่ม ก็เปลี่ยนสปริงเป็น Swift สปริงและก็นั่นแหละ สปริง Swift กับ Suzuki Swift ผมก็เลยทำเป็นสติ๊กเกอร์ Swift สปริงแปะ ซึ่งมันก็คือไซส์เดียวกันกับโลโก้ Suzuki Swift เดิมของมันเลย ใช่แต่แค่นั้นเลยหลักๆ แล้วส่วนล้อก็เจอใน Marketplace ฮะ ลากๆ เลื่อนๆ เจออยู่ในป่า <laughs> ขายอยู่จำไม่ผิดน่าจะประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่จบก็เกือบหมื่น ส่วนบังโคลนก็เหมือนกัน เราก็สายแรลลี่ไง รู้สึกว่าแบบเออ เห็นแว็บแรกคือแบบเอ้ย แม่งต้องเอาแล้ว ไม่เอาไม่รู้จะได้เจอมันอีกทีเมื่อไหร่แล้ว ก็เลยซื้อเลย ทั้งๆที่ยังไม่มีรถ